พระพิฆเนศปางสิทธิวินายก ปางแห่งความสำเร็จที่เกิดขึ้นจริง บางครั้งความสำเร็จไม่ได้มาจากการเริ่มต้นดี แต่เกิดจากการปิดงานให้สำเร็จ และปางที่สื่อถึงพลังนี้มากที่สุดคือ ปางสิทธิวินายก ปางที่ชื่อหมายถึงความสำเร็จสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ตามตำนานเล่าว่า ปางนี้คือผู้ที่ติดค้างมานาน จบลงได้อย่างสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นงานเอกสาร โครงการใหญ่ เรื่องคาราคาซัง หรือการเจรจาที่ไม่ลงตัว ผู้คนจึงนิยมบูชาปางนี้เมื่อต้องการ จบงานใหญ่ผ่านก้าวสุดท้ายที่ยากที่สุด เพราะเชื่อว่าพลังของท่านเป็นเหมือนมือสุดท้ายที่ช่วยประคองงานจนสำเร็จ ทั้งหมดนี้คือเรื่องเล่าเก่าแก่ โปรดรับฟังอย่างเคารพ และใช้เป็นกำลังใจให้คุณเดินไปสู่ความสำเร็จของตัวเองค่ะ